พนักงานขายส่วนตัวตอนที่ หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบหก เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่พระเอกพวกเขาไปตามเฉิงจิ้นกลับมาแล้ว พวกเขาก็ทำงานตามแผนของพวกเขาต่อไป แล้วพระเอกเขาก็พยายามโทรหาฟู่เฉิง แต่มันก็ติดต่อไม่ได้ ดังนั้นพระเอกจึงส่งข้อความไปหาฟู่เฉิง แต่แล้วฟู่เฉิงก็ส่งข้อความกลับมาว่า คุณจะต้องตะลึงกับงานเปิดตัว ยุนจุนเมื่อเห็นในปารีสแน่นอน พอเห็นอย่างนี้แล้วพระเอกเขาก็คิดว่า ผมกับปอเฉิงมีความคิดคล้ายๆกันมากในเรื่องนี้ เมื่อเราตัดสินใจแล้ว เราจะต้องยึดมั่นกับมันอย่างแน่นอน จากนั้นพระเอกเขาก็ได้สั่งให้ทุกคนมาที่ห้องของเขา เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับงานสัปดาห์แฟชั่น หลังจากนั้นทุกคนก็ได้มารวมตัวกันอยู่ที่ห้องของพระเอก พระเอกพูดกับทุกคนว่าทริปของการเปิดตัวแฟชั่นงานปารีสนี้ จะได้รับการดูแลโดยเฉิงจิ้นอย่างเต็มรูปแบบ พอได้ยินพระเอกมอบหมายงานให้กับเขา เฉิงจิ้นเขาก็รีบรับปากว่าเขาจะทำให้ดีที่สุด แต่หวังเหลาเล่ก็พูดว่างานสัปดาห์แฟชั่นงั้นเหรอ แต่ทำไมเราถึงไม่สามารถหาพื้นที่อย่างเป็นทางการในงานแฟชั่นปารีสได้ล่ะ ถ้าหากจะพูดอย่างเคร่งครัด งานแฟชั่นปารีสก็เป็นเพียงสัปดาห์ไม่ใช่จุดหนึ่ง นั้นเป็นแนวคิดเรื่องเวลา ไม่ใช่แนวคิดเรื่องพื้นที่ แล้วพระเอกก็พูดว่าตราบใดที่เราจัดงานแฟชั่นโชว์ที่ปารีสในช่วงเวลาดังกล่าว ส่งข่าวประชาสัมพันธ์ เพื่อประชาสัมพันธ์ นั้นก็เหมือนกับการเข้าร่วมงานแฟชั่นวีคนั่นเอง พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้หวังเหลาเล่เขาก็พูดว่า โอ้ไม่นะ นั่นมันไม่ใช่การแสดงเลียนแบบที่พยายามจะชี้คลื่นงั้นเหรอ นั้นจะทำให้คุณค่าของเราลดลงนะ แล้วเฉาต้าก็พูดว่าการไม่ไปก็ทำให้คุณค่าของเราลดลงเช่นกัน ผมเห็นด้วยกับมุมมองของเฉาต้าโถ เนื่องจากเราไม่สามารถเข้าร่วมกำหนดการอย่างเป็นทางการได้ เราจึงจะเข้าร่วมในกำหนดการที่ไม่เป็นทางการตราบใดที่แฟชั่นโชว์ทำออกมาสวยงาม ก็ไม่มีอะไรน่าอับอายเลย และเฉิงจิ้นเขาก็พูดถึงประเด็นของสีผ้าที่มันไม่ได้มาตรฐาน แล้วเพลกก็พูดว่าผมเข้าใจประเด็นของคุณ แต่ผมได้ลงนามสัญญากับรัฐบาลมณฑลบูแล้ว และผมได้ยอมรับผลประโยชน์ ดังนั้นผมจึงไม่สามารถไม่สนับสนุนอุตสาหกรรมในท้องถิ่นได้ แต่คุณจิ้นอย่างไรก็ตามเทคโนโลยีการย้อมสีของพวกเขาไม่ได้มาตรฐานสากลเลย แล้วผู้ช่วยก็พูดว่าในเรื่องนี้คุณจิ้นได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เราจะซื้อผลิตภัณฑ์กึ่งสำเร็จรูปจากมณฑลวูส่งไปยังยุโรปเพื่อแปรรูปและจึงนำกลับมา พอทุกคนได้ยินอย่างนี้ก็ทำให้ทุกคนตกใจมาก เพราะว่าการทำแบบนี้มันทำให้สิ้นเปลืองต้นทุนมาก แต่พระเอกกลับพูดว่าเราอยู่ในธุรกิจสินค้าฟุ่มเฟือย ดังนั้นเราจึงไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับต้นทุน สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีใช่ไหมเฉิงจิ้น ใช่แล้วครับคุณจิ้นคุณพูดถูก เพียงแค่ดำเนินการเลย เราจะสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ และต้นทุนก็ไม่ใช่ปัญหา พอผู้ช่วยได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้แล้ว เขาก็คิดว่าใช่แล้ว หลังจากนั้น เอส เอฟ Group ก็จะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่าย แล้วนายเอกเขาก็เสนอว่า ผมจะดำเนินการต่อไป และรักษาความปลอดภัยให้กับสื่อ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวล่วงหน้า พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้ พระเอกเขาก็รีบพยักหน้า เอาละทุกคน เราเริ่มงานกันได้เลย หลังจากนั้นทุกคนในหยุนเซียงต่างก็ยุ่งมาก พวกเขาทุกคนพยายามทำให้ผลิตภัณฑ์ของพวกเขาออกมาดีที่สุด พวกเขาต่างก็ยุ่งทั้งวันจนไม่มีเวลาจะหยุดพัก เพื่อที่จะคว้าโอกาสแห่งชัยชนะให้กับหยุนเซียง ดังนั้นทุกคนจึงเหนื่อยไม่ได้ หลังจากที่ทำงานมาทั้งวัน พอพระเอกและนายเอกกลับมาถึงที่บ้าน ก็เห็นว่าแม่ของเขาได้ทำอาหารอร่อยๆไว้แล้ว มันมีกลิ่นหอมมากเลย คุณจิ้น ป้าทำของอร่อยอีกแล้ว พอเห็นว่าแม่ของเขาชักช้า พระเอกเขาก็พูดว่าทำไมคุณถึงใช้เวลานานจัง แล้วแม่ของเขาก็ตักโจ๊กมาให้พวกเขา คุณจิ้นลองดูสิว่ารสชาติจะดีไหม แม่ของพระเอกที่ยืนมองดูพวกเขาอยู่ พอได้ยินอย่างนี้เขาก็ถามว่า ตกลงว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณคืออะไรกันแน่ พอได้ยินแม่ของเขาถามอย่างนี้ พระเอกก็พูดว่า ผมไม่ได้พูดไปแล้วเหรอ เขาเป็นคู่หูของผม เขาเป็นคู่หูของคุณ และทำไมเงื่อนไขการเรียกชื่อของพวกคุณ ถึงเป็นลำดับชั้นมาก คนหนึ่งเรียกอีกคนว่าคุณจิ้น และอีกคนก็เรียกเขาว่าเสี่ยวซง ใครก็ตามที่ไม่รู้คงจะคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเจ้านายและคนขับรถ พอได้ยินแม่ของเขาพูดอย่างนี้แล้ว ทั้งพระเอกและนายเอกต่างก็จินตนาการถึงว่านายเอกเป็นคนขับรถจริงๆ แล้วพระเอกก็เข้ามาจูจีกับนายเอกอยู่ที่รถ แต่แม่ของเขาก็พูดว่า หรือว่านี่คือความตื่นเต้นบางอย่างที่คนวัยกลางคนอย่างเราไม่เข้าใจ พอได้ยินแม่ของพระเอกพูดอย่างนี้ นายเอกเขาก็ลุกขึ้นพยายามอธิบายให้กับแม่ของพระเอก โอ้ไม่นะ มันไม่ใช่แบบนั้น คุณจิ้นพูดอะไรหน่อยสิ แต่พระเอกก็ยังนั่งเงียบอยู่ราวกับว่าเขากำลังคิดอะไรบางอย่าง สักพักเขาก็ลุกขึ้นตบที่โต๊ะและพูดกับแม่ของเขาอย่างแรงว่า เจิ้งฉิวซู่ คุณยังมีลิงก์ที่ยังไม่ได้ส่งมาให้ผมใช่ไหม พอนายเอกได้ยินพระเอกเรียกชื่อแม่ของเขาเต็มๆอย่างนี้ นายเอกเขาก็รีบหันมากอดพระเอกเอาไว้ โอ้ไม่นะป้า ชื่อนั้นไม่ได้มีความหมายอื่นเลย พอนายเอกห้ามพระเอกได้แล้ว เขาก็หันมาพูดกับแม่ของพระเอกต่อ ที่พวกเราเรียกกันแบบนี้ มันเป็นเพียงเพราะว่าเราคุ้นเคยกับการเรียกเขาแบบนั้นในบริษัท ดังนั้นมันจึงกลายเป็นนิสัยไปแล้ว เราทำได้ดีแบบนี้ พวกเราเป็นผู้ใหญ่ที่โตแล้ว เราควรจะเรียกกันว่าที่รักหรือว่าที่รักใช่ไหม พอได้ยินนายเอกพูดว่าที่เรียกกันแบบนี้ เพราะความคุ้นเคยมาจากบริษัท ดังนั้นพระเอกจึงคิดถึงตอนที่นายเอกเรียกผู้ช่วยว่านายโอเว่น และหันมาเรียกเขาว่านายจิน พอเขานึกถึงอย่างนี้แล้วเขาก็คิดว่าลำดับของเขาและผู้ช่วยอาจจะเท่าเทียมกัน แต่ทั้งๆที่เขาสั่งผู้ช่วยทุกวัน เขาจะเทียบกับผมได้อย่างไร หลังจากนั้นแม่ของพระเอกก็พูดว่า เอาล่ะเอาล่ะ ฉันไม่เข้าใจพวกเด็กๆอย่างพวกคุณเลย ฉันจะไปนอนแล้ว ราตรีสวัสดิ์ครับป้า แต่เวลานั้นแม่ของพระเอกเขาก็หันมาพูดกับนายเอกว่า คุณเสี่ยวซงนิสัยดีก็ทำได้ แต่ในความสัมพันธ์นิสัยเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ ฉันไม่รู้ว่าจะรักคนอื่นอย่างไร และฉันก็ไม่ได้สอนจิ้นหลันสู้ด้วย แต่หลังจากความสัมพันธ์ที่ล้มเหลวหลายครั้ง ฉันก็ได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง แล้วเขาก็ยกมือขึ้นมาลูบที่หัวของนายเอก และเมื่อถึงเวลาออกเดทหรือมีความสัมพันธ์ ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนคนหนึ่ง ที่เป็นผู้ให้ตลอดเวลาเสมอไป แม้แต่การทะเลาะกันก็ไม่เป็นไร และนอกจากนั้นการทะเลาะเรื่องเล็กๆน้อยๆก็เป็นเรื่องที่สนุกเลยทีเดียว คุณป้าคะ คุณกำลังคิดว่าผมทะเลาะกับคุณจิ้นใช่ไหม แล้วแม่ของพระเอกก็พูดว่าในความสัมพันธ์ในครอบครัว มันก็เหมือนกับว่าลมตะวันออกพัดแรงกว่าลมตะวันตก หรือลมตะวันตกพัดแรงกว่าลมตะวันออก พอได้ยินแม่ของพระเอกพูดคำที่มีความหมายมากมายอย่างนี้นายเอกเขาก็ได้แต่ยิ้ม ป้าถ้าอย่างนั้นเรืออาจจะแตกออกเป็นชิ้นๆได้ แต่กลับคืนสู่สภาพเดิมไม่ได้ พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้แม่ของพระเอกเขาก็งง นั้นมันหมายความว่าอย่างไร นั้นมันชั้นสูงเกินไปสำหรับฉัน พอได้ยินแม่ของพระเอกพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็ได้แต่เกาหัว ไม่มีอะไรขอบคุณมากป้า ผมจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง ไม่หรอก ฉันควรจะเป็นคนที่ขอบคุณคุณ ที่คุณทนอยู่กับเขา แต่เด็กคนนี้คุ้นเคยกับการหลงตัวเองมากเกินไป และฉันก็กังวลว่าคุณจะรู้สึกผิด ไม่เลยป้า เขาไม่เคยทำให้ผมรู้สึกผิดเลย มันเป็นเพียงการที่เขาแสดงความรักที่แตกต่างไปจากสิ่งที่คนส่วนใหญ่คาดหวัง แต่ความแตกต่างนี้เองที่ทำให้เขาเป็นอย่างที่เขาเป็นทุกวันนี้ ผมก็หวังว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงได้ แต่ผมต้องเข้าใจว่าถ้าเขาทำอย่างนั้น เขาจะไม่ใช่จินหลันสู้ที่ผมสนใจอีกต่อไป พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้แม่ของพระเอกเขาก็ได้แต่ยิ้มดีใจ เด็กโง่ พอได้ยินแม่ของพระเอกเรียกเขาว่าเด็กโง่ มันจะเป็นอย่างนั้นได้อย่างไร ผมโชคดีมากกว่า ทุกๆวันที่ผมเห็นเขา ผมก็จะชอบเขาเพิ่มมากขึ้นทุกวัน มากกว่าทุกวันที่ผ่านมาซะอีก พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้แม่ของพระเอกเขาก็ได้แต่ถอนหายใจ บางทีนั้นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมฉันถึงล้มเหลวมาหลายครั้งก่อนหน้านี้ หาป้าความล้มเหลวอะไรเหรอ โดยที่นายเอกไม่รู้ว่าพระเอกมายืนอยู่ข้างหลังของเขานั้นแล้ว แล้วแม่ของพระเอกก็จับนายเอกหันหลัง และพานายเอกเดินเข้าไปหาพระเอก เอาล่ะทำสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันถูกต้อง พอนายเอกหันมาเห็นพระเอกเขาก็แปลกใจ หาคุณจินคุณมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วแม่ของพระเอกก็ผลักนายเอกเข้าหาพระเอก พอเห็นว่าพวกเขาทั้งคู่มีความสุข แม่ของพระเอกเขาก็ดีใจมาก ถนนแห่งความรักเป็นหนึ่งเดียว คุณจะต้องเดินด้วยตัวเอง จบลงแล้วค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะ ว่าพระเอกและนายเอกจะเป็นยังไงกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ